พวกแกจะชวนไอ้ไอ้ไปเที่ยวทะเลทลายที่ไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะอย่างนี้นี่ไงไอ้ไอ้มันถึงได้เงินเดือนน้อยๆ เป็นเพราะเราไปชวนกันทำงานที่มันกระจอกกระจอกเงินเดือนน้อยๆแกติดเพื่อนอย่างนั้นเหรอไอ้
ผลไม้มาแล้วจ้า
นี่ สิ้นเดือนแล้วเนี่ยลูกเราไปทำงานมาเดือนแรกวันเนี้ย จะต้องได้เงินเดือนเยอะแน่เลยอ่ะ
จ้าที่รักกิน หวานมากเลยนะ
กินดิ ฉันกินมาแล้วในครัวเปรี้ยวปิดเลย
<laughs>
พ่อคะแม่คะสวัสดีค่ะ
เอาไอ้วันนี้เงินเดือนออกนี่ลูกได้เท่าไหร่ละจ๊ะ
ได้15,000ค่ะแม่
อะไรนะ 15,000บ้านเราเนี่ยภาระก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ฉันบอกให้แกเลิกทำงานที่มันได้เงินเดือนน้อยๆเนี่ยได้แล้ว
นั่นน่ะสิแม่ว่าลูกน่ะน่าจะไปสัมภาษณ์งานใหม่บริษัทโตๆเงินเดือนเยอะๆจะดีกว่าไหมลูก
แต่พ่อคะแม่คะ เงินเดือนมันก็เป็นเงินเดือนขั้นต่ำสำหรับคนที่จบปริญญาตรีนี่คะ
บ้านเราเนี่ยภาระก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมแกไม่ไปหาสัมภาษณ์งานที่บริษัทที่มันมีเงินเดือนเยอะๆ
เห็นไหมลูกป้าข้างบ้านน่ะเขาก็จบออกมาเหมือนแกเงินเดือนตั้ง20,000ขึ้นฮะ
แม่ แต่มันไม่เหมือนกันนี่คะ
ไม่รู้แหละยังไงก็ทำตามที่แม่บอกแล้วกัน
ก็ได้ค่ะ งั้นหนูขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะ มันมีที่ไหนบ้างวะเนี่ยที่จะได้เงินเดือนเยอะๆเนี่ย นี่ก็13,000
ไอ้
อ้าวลุงชัดเจน มาไงไปไงเนี่ย
พอดีวันนี้พวกฉันมีสังสรรค์กันอ่ะก็เลยว่าจะมาชวนแกไปด้วย
ไปด้วยกันเปล่า
เฮ้ยน่าสนนะไปดิ
ไม่ได้ ไอ้จะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
ถ้าแก ไม่สะดวกไม่เป็นไรนะเว้ย เข้าใจ
พวกแกจะชวนไอ้ไอ้ไปเที่ยวทะเลทลายที่ไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะอย่างนี้นี่ไงไอ้ไอ้มันถึงได้เงินเดือนน้อยๆ เป็นเพราะเราไปชวนกันทำงานที่มันกระจอกกระจอกเงินเดือนน้อยๆแกติดเพื่อนอย่างนั้นเหรอไอ้
มันไม่เกี่ยวกันหรอกนะคะ
พวกแกไปกันเถอะนะฉันไม่ไปหรอก
โอเคงั้นไว้เจอกันคราวหน้า
ไปแล้วนะ
หางานไป
มาคุณลูก เป็นไงบ้างลูก วันนี้โอเคไหม
แม่คะ หนูสัมภาษณ์งานที่อื่นไม่ได้สักที่เลยอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกลูก เดี๋ยวก็ได้เองแหละนะ
อะไรนะ นี่ยายไอ้ แกยังไม่ได้พ่อสักอย่างหนึ่ง สัมภาษณ์งานง่ายๆแค่เนี้ยแกทำไม่ได้เลยเหรอ
ใจเย็นๆสิคะคุณ
เธอก็ให้ท้ายลูกอย่างเงี้ยแหละ ลูกถึงได้เป็นอย่างนี้ไง
พ่อคะ แม่คะ หนูขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรนะลูก ไปอาบน้ำอาบท่าก่อน แล้วก็มาทานข้าวกัน พรุ่งนี้ค่อยไปสมัครงานใหม่นะลูกนะ
เธอให้ท้ายลูกมันเกินไป ดูดิ
เธอน่ะอย่ากดดันลูกให้มันมากนักนะ ไอ้ ไอ้ตื่นได้แล้วลูก เดี๋ยวสายนะ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์งานไม่ทัน ไอ้เปิดประตูให้แม่หน่อย ไอ้ พ่อ มีกุญแจสำรองไหม เอามาเปิดให้หน่อยเร็ว
มันจะเป็นอะไร มันก็นอนกินบ้านกินเมืองนั่นแหละ
เร็วเร็วพูดอยู่นั่นแหละ
อ่ะ
เปิดสิ ไวๆเข้า
ถอย เฮ้ย ไอ้
ไอ้ เร็วๆไปเรียกรถโรงพยาบาล ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ากดดันลูกให้มันมากนักนะ
ไอ้พ่อขอโทษนะลูก ถ้าพ่อปล่อยให้ไอ้ทำอย่างที่ไอ้อยากทำมันคงไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้หรอก
จะมาสำนึกผิดอะไรตอนนี้ ไป เร็วๆเข้า เรียกรถเร็วๆโอ้ยลูกจะเป็นไรนะ